กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมดานิปปอนวันนี้จะมาลง story ใหม่นั่นก็คือด่านโทริโกะนั่นเองนะ ก็ ก็จะได้ เออเจ้าพาหนะเป็นหมานะ ก็ตัวละครแรกก็มีมูมาเวลแปดสิบนะ ซึ่ง ออฟที่ควรใส่ก็คือออฟออฟลดราคานะ ใครไม่มีเนี่ย ก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้ก็ได้นะ อ่ะต่อไปหนวดดำนะเวลแปดสิบ แล้วก็ กิลกาเมสนะครับ กิลกาเมสเนี่ยแนะนำเนี่ยให้ใช้ออฟไฟนะ ถ้าใครไม่มีก็ก็ให้ ให้แนะนำให้เอาก็ให้เอาออฟระเบิดไปนะ แต่ ออฟไฟดีกว่านะ แต่ถ้าไม่มีออฟเลยก็ ก็ลงไม่ได้นะ ไปลงกับเพื่อนเอานะ แล้วก็ต่อมาครับเป็นโจทาโร่นะโจทาโร่ หกดาว ก็แนะนำเลยก็ใส่ออฟระเบิดนะ เพราะว่ามันไม่มีตัวไหนคู่กับโจทาโร่ได้แล้วนะ ส่วนต่อมาก็คือฟิเซอร์ครับเวลแปดสิบนะ ก็ออฟที่ควรใส่ก็เป็นออฟฟิเซอร์เหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันโหด อ่า เออร์วินนะเวลแปดสิบนะ โอเค เราก็ทำการลงไปเลยนะ อ่า เข้าไป นี่เราก็จะลงด่านสุดท้ายเลยนะ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเออ มันลงได้จริงๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลย มาเราได้ทำการเข้าเข้า map เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือ map โทริโกนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่า ก็อาจจะแปลกตาหน่อยเพราะว่าผมลบ texture ไปนะ ก็ขั้นแรกให้วางกิลกาเมสนะ แล้วก็ แล้วก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะ ปรับเป็น search ก็ระดับความยากก็ normal นะ เพราะ extreme มันยากจริงละอ่า ก็อาจจะดูอาจจะดูแบบ clean clean หน่อยนะ เพราะว่าผมเนี่ยปรับ texture นะ แล้วก็ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการรอไปเรื่อยๆนะ รอแล้วก็วางบูมานะ มีเงิน มีเงินแล้วก็วางบูมาเลย แล้วก็อัปเกรดไปหนึ่งขั้นนะ เดี๋ยวรอเงินแป๊บ อ่า เงินมาแล้ว ก็อัปเกรดไปหนึ่งขั้นเลย อ่า ทางดึงมาก็ ไม่มีอะไรครับ เราก็แค่อัพบูมานะ เดี๋ยวเราจะอัพบูมาไปเรื่อยๆจนกว่ามอนเนี่ยจะเข้ามาใกล้ๆเรานะ อ่า เดี๋ยวเราเร่งคลิปไปเลยนะ
She's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing.
อ่า เมื่อมอนเข้ามาใกล้ๆแล้วเนี่ย ให้เรา ก็ รอไปเรื่อยๆนะ มาทำการอัปเกรดบูมานะ เดี๋ยวเรารอเงินก่อน รอ skip wave ก่อน ตอนนี้เรารออย่างเดียวนะ เพราะว่า เพื่อที่ไม่ให้เป็นการเสียช่วงจังหวะ อะไรประมาณนี้ก็ ทำการอัพบูมาไปเลยนะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง skip skip อ่าได้แล้ว แล้วก็กดเลยรีบกดแล้วก็รีบวางกิลกาเมสนะ อีกตัวหนึ่งมาวางตรงนี้เลย นี่ เท่านี้ก็สบายนะ แล้วก็ ทำการวางบูม่าเพิ่มนะ แล้วก็ แล้วก็จากนั้นก็วางฟิเซอร์ เดี๋ยวเราจะเร่งคลิปไปเลยนะ อ่า มา มา wave ที่หกแล้วเนี่ย หรือ หรือก็คือมอนมอนเข้ามาเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เราทำการวางฟรีเซอร์นะ เพราะว่า มา wave นี้เนี่ยมอนจะเลือดเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งกิลกาเมสมันตีไม่ไหวนะ ถ้าเราสังเกตดูที่ ที่ ที่จำนวนของมันก็คือหลักพันนั่นเอง ซึ่งกิลกาเมสมันตีไม่ทันอยู่แล้ว แล้วก็วางฟรีเซอร์ไป ให้มันช่วยตีนะ หลุดก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ากิลกาเมสกิลกาเมสก็ ยังมีบทบาทอยู่ แล้วก็ทำการวางบูมานะ แล้วก็อัปเกรดบูมานะ บูมาเนี่ยเราก็ทำการให้ได้สักห้าป้อม แล้วก็ อัปเกรดนะ อัปเกรดฟรีเซอร์ให้ได้ถึงขั้นที่ห้านะ แต่ว่าตอนนี้ตังค์ไม่พอแล้วก็อัปเกรดบูมาไปก่อนนะ แต่เราดูเลือดมอนด้วย ถ้าถ้าไหวก็ ไปอัพอัพบูมาดีกว่าหรือว่าอัพฟรีเซอร์ดี อัพบูมาดีกว่าอ่ะเราอัพบูมาไปเลยนะ ฟรีเซอร์เนี่ยเราค่อยอัพนะ เพราะว่าเงินยังไม่พอนะ เราก็รอไปเรื่อยๆนะ รอ skip wave ไประหว่างนี้เราก็อัพบูมาเลยนะ อ่า อัพไปหนึ่งขั้น แล้วก็ ทำการอัพ อัพไปขั้นหนึ่งแล้วก็ เป็น เป็นอุกกาบาตแล้วก็อัพบูมานะ เป็นขั้นที่สาม จากนั้นเราก็ ไม่ต้องไปสนใจแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อย มา สนใจเรื่องว่าสนใจ เรื่องบูมาก่อน อ่ะฟรีเซอร์ยังไม่ค่อยฟรีเซอร์ยังไม่ค่อย ยังตีไหวอยู่นะฟรีเซอร์ ค่อยอัพก่อน โอเค ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มตีไม่ไหวแล้ว แล้วก็อัพไปเลยนะ จากนั้นแล้วก็ wave ที่เก้าแล้วก็อัพบูมาให้ตันเลยนะ ตัวแรกนะ อ่า แล้วก็วางไปอีกป้อมหนึ่งนะ นี่ฟรีเซอร์ตีชิวๆมากเลย ก็รอเงินอัพบูมาไปเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้รอก่อน โอเค แล้วก็อัพปูมาไปเลยนะ เป็นขั้นที่สอง แล้วก็วางฟรีเซอร์เพิ่มนะ แล้วก็อัพบูมาตันอีกสักหนึ่งตัวนะ แล้วก็มาอัพฟรีเซอร์เลยนะ เป็นตัวที่สอง เหมือนเคยนะ ก็อัพไปจนถึงอุกกาบาตก็พอนะ ก็ตอนนี้ก็ฟรีเซอร์ก็เริ่มเริ่มเริ่มที่จะตีไม่ไหวแล้วนะ ตัวเดียวแล้วก็เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวนะ แล้วก็ทำการขายกิวกาเมะเลยเพราะว่าไม่มีบทบาทแล้วนะ กิวกาเมะจะมีบทบาทแค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นนะ ท้ายเกมเนี่ย อาจจะไม่ค่อยมีบทบาทแล้ว ซึ่งถ้าเราใช้ออฟระเบิดเนี่ย บางทีเนี่ยก็อาจจะมีการเสียป้อมไปสักหน่อยนะ จะ อยู่อาจจะพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้หาออฟไฟดีกว่า ถ้าไม่มีเนี่ย แนะนำให้ไปเล่นกับเพื่อนเอานะ ส่วนลิง ก็อัพบูมาแล้วก็อัปเกรดฟรีเซอร์ไปเลยนะ ดูก่อน โอเค ตีไหว ตีไหวอยู่ ตีไหวอยู่ ตีสบายมากเลยนะฟรีเซอร์เนี่ย จากนั้นเราก็อัปเกรดไปเลยนะ อ่า skip wave แล้วก็อัพฟรีเซอร์นะ เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดบูมาสัก ตัวหนึ่งแล้วก็วางหนวดดำนะ อ่า เราวางหนวดดำก่อนนะ ปรับเป็นลาดนะ เพราะว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนฟรีเซอร์จะตีไม่ไหวนะ เลยวางหนวดดำไปก่อนนะ ให้ slow โอเค แล้วก็อัพบูมาไปนะ เราก็ดูด้วยนะว่าฟรีเซอร์ตีไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องอัพบูมาแล้วก็อัพฟรีเซอร์ไปก่อนเลยนะ ซึ่งของผมเนี่ยมันไหวอยู่แล้ว เพราะว่าเวลแปดสิบ อ่า skip wave เรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ให้เราทำการรีบวางฟรีเซอร์ให้ครบแปดตัวให้เร็วที่สุดเลยนะ เพราะว่า หลังจากนี้เนี่ยเราต้อง รีบ รีบแล้วนะ เพราะว่ามอนเนี่ยมันจะเลือดเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะ เราก็วางหนวดดำไปอีกตัวหนึ่งนะ เพื่อช่วยช่วยตีนะ ช่วยทำให้มัน slow นะ จากนั้นก็วางฟรีเซอร์ไปเรื่อยๆนะ เงินเงินไม่พอก็รอ skip wave นะ อ่าอัพไปเลยนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ไป ปิดประตูหน้าบ้านนะ กลับมาแล้ว แล้วก็ทำการ อัปเกรดจนเต็มนะ อัปเกรดฟรีเซอร์ทั้งหมดเลย นี่อัพอัพไป อัพไป เงินไม่พอก็รอ wave สุดท้ายเลยนะ เออร์วินเนี่ยเราค่อย buff ก่อนนะ เรามา buff buff ตอน wave สิบห้าเลยนะ เพราะว่าฟรีเซอร์เนี่ยยังไม่เต็มเลยนะ แล้วก็เอาฟรีเซอร์ให้ max ก่อนนะ แล้วก็ค่อยวางเออร์วิน เออร์วินเนี่ยก็แล้วแต่คนเลยว่าจะใช้ buff แบบสองขั้นก็คือ ก็คือจะเปลี่ยนเปลี่ยนจากเออร์วินเนี่ยเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนจากลูกแก้วเนี่ยแทนที่ใส่โจทาโร่มาเป็นใส่เออร์วินนะ แล้วก็วางฟรีเซอร์ไปนะ หรือไม่ก็ buff วนนะ ซึ่งผมแนะนำให้เป็น buff วนดีกว่านะ ก็เอา orb ระเบิดไปใส่ในโจทาโร่ แล้วก็ทำการ buff ไปเลยนะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก
Did you learn anything? Really worth anything? two hundred grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I learned is to keep on searching. Find your true
buff ไปก่อนนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง buff สลับกันนะ ให้เราทำการ buff วนเลยนะ
That's a fact. So you better clean up your act. So you better grow yourself a sack and tell the world they can suck on that. Don't come back.
อ่า ก็เริ่มทำการ buff วนได้เลยนะ แล้วก็วางโจทาโร่นะ วางเราต้องรีบวางโจทาโร่นะ เพื่อเป็นการหยุดเวลานะ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยมอนเนี่ยมันจะมากันไวมากเลยนะ แล้วเลือดมันเยอะด้วย ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆรอดูไปเรื่อยๆ buff เลยนะ นี่แล้วก็กดหยุดเวลาเลยนะ เห็นไหมรู้สึกว่ามอนเริ่มแบบเริ่มมากันเยอะแล้วนะ นี่มากันเยอะมากฟรีเซอร์แบบเริ่มตีไม่เริ่มตีไม่ไหวแล้วนะ แล้วก็รีบวางโจทาโร่ไปหนึ่งตัวนะ แล้วก็หยุดเวลาไป ค่อยวางโจทาโร่ก่อน แล้วก็วางโจทาโร่อีกรอบหนึ่งนะ ฟังดูงงนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็คือให้เราทำการหยุดเวลาก่อนแล้วค่อยวางโจทาโร่ตัวใหม่ แล้วก็มาหยุดเวลาอีกรอบนะ แล้วก็อย่าลืม buff เออร์วินนะ buff ยาขาดนะ ขาดคือแพ้เลยนะ บอกไว้ก่อน ก็เราวางเป็นสองทางก็คือทางทางซ้ายกับทางขวานะ ทางซ้ายเนี่ยเราก็หยุดเวลาไปนะ และทางขวาเนี่ยเราหยุดแบบตัวมอนที่แบบเข้ามาใกล้ป้อมแล้วนะ อะไรประมาณนี้ นี่เหมือนตัวนี้เราก็หยุดไปข้างขวานะ เพราะว่าป้อมเนี่ยมันเริ่มใกล้ป้อมแล้ว ก็ถ้าไม่มีโจทาโร่ให้เอาโจทาโร่ห้าดาวมานะ หรือเอาดีโอห้าดาวมานะ โกโจเนี่ยไม่แนะนำให้เอามานะ เพราะว่าเปลืองตังค์และอีกอย่างหนึ่งนะ มันหยุดเวลาเพิ่มมันหยุดเวลาไม่แค่ไม่กี่วินะ เพิ่มมาสองสามวิ ซึ่งเอาโจทาโร่ดีกว่า นี่อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มี ถ้าเรา ถ้าเราไม่ใช้โจทาโร่เนี่ย ก็ ก็ตายเลยนะ บางทีอาจจะตายเลยนะ แล้วก็เปลืองเงินไปเยอะมาก สังเกตว่าผมเนี่ยร้อนรนสุดๆไปเลยนะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็ กลัว กลัวว่าเฮ้ยจะผ่านเปล่าอะไรประมาณนี้ เพราะขี้เกียจอัดคลิปใหม่นะ นี่ก็สังเกตได้ว่าผมร้อนรนสุดๆไปเลย คือกลัวมากๆว่าเฮ้ย จะผ่านไหม อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็ผ่านนะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะ เราก็มีตัวหยุดเวลานะ หยุดเวลาเนี่ยหยุดจะอย่าขาดนะ แต่ถ้ามีดีโอเนี่ยอาจจะลำบากหน่อย
Yeah.
เพราะดีโอเนี่ย
My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it.
cooldown มันนานนะ cooldown ประมาณ สองสามนาที
How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit.
จากนั้นเราก็ ขายกิลกาเมส ข้างหน้าที่ที่ จริงขายตั้งนานแล้วนะแต่
If I hear you talking shit, don't get caught in it.
ผมไม่มี เวลา
I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit.
มอน ถ้าเราไม่มีโจ
Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this.
โจทาโร่ห้าดาวหรือ หกดาวเนี่ย ก็อาจ จะไม่รอดก็ได้นะ
Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit, and I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone.
ก็เราก็หยุดเวลาไป เรื่อยๆนะ หนึ่งเลย เนี่ย
It's just a matter of time before I'm over the top and moving under my prime.
มอนมาเยอะนะ เราต้องหยุดเวลารัวๆ เลยนะ
Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking, dropping all these top ten songs, no stopping.
แล้วเสริม damage โดยการใส่ ออฟไฟออฟ ไม่ใช่ ออฟระเบิดเข้าไปนะ เพื่อเป็นการทำให้โจทาโร่ตีแรงขึ้น
It's time to live my life, it's time to live, not die.
ต่อให้มันตีเดียว ก็เถอะแต่มันตี ทีละหมื่นทีละหมื่น
Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
ซึ่งเยอะมาก แล้วก็อัปเกรดไป หลังจากนี้จะไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วก็
Yeah, let's go.
ก็วนแล้วก็หยุดเวลาไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมขอ ทำการเร่งคลิปเลย
Yeah, I'm the one to get it, bruh.
นะกันนะเพราะไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Said I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. I'm topic, chronic. I think I'm motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, no we act, no we act. Think I'm black, off the jack, while I rap, about to snap, throwing jab, give a crap. Where it lands, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right, yeah. Yeah. I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it cause I'm in the zone, and you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of one to ten, what would you grade me? All this social media has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly everyone's invaded. Privacy is naked, man, I really hate it.
God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real life, living for some real times. Talk about the real climb, passionate in real rhymes. Steal time back from my nine to five, taking back my fucking life. I just wanna feel alive.
And I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. So don't just let me get it,
Yeah, let's go.
I'm gon' get it, yeah.
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. Fake it till I make it. Motherfucking take it, take it back from these haters. Playing tracks for the traitors. Got the passion and that's when it happens.
อ่าเมื่อเราทำการผ่านด่านเป็นที่เรียบร้อยให้เรามากดรับ quest ด้วยนะ ก็คือ quest ใหม่นั่นเอง ซึ่งเออเราก็ได้ damage ร้อยล้านแล้วนะ เออ โอเค เดี๋ยวเราทำการนี่อัญเชิญออกมานะ อัญเชิญหมา นี่ โอ้ทำเป็นท่านั่งแบบ โอ้โห อย่างชอบท่านั่งเลย เฮ้ย ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ ดีจิดีจริง ดีจริง ดีจัดเลย ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ